ต้นนี้เพิ่งนำมาขายครั้งแรกหลิวทอง
หรือจะทำใช่ค่ะ
นี่ครับ คือความสวยงามนะครับ
ทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นพุ่มเป็นฟอร์มตอก็ได้อะไรเงี้ยตัดแต่งให้เขา
อ๋อ เหมือนแนวสนเนาะไหมคะสนบอม
ค่ะสนบอม
โอ้ชื่อแปลกมากสนบอมเพื่อนๆ
250
250 บาทนะครับ
250
สนบอมครับเพื่อนๆ250 บาทต้นนี้290
ใช่290
70 เซนเพื่อนๆ
ค่ะ
อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์เพื่อนๆ
ใช่แต่บางคนก็เรียกแหย่แย้
ไผ่ญี่ปุ่น บางคนก็เรียกแย่ๆ
ใช่เพราะว่าลาย
แต่ได้มาในนามแย่ๆ
ใช่
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดของเรานะครับนี่ครับวันนี้ก็ ถ่ายไปหลายร้านเหมือนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวทยอยลง YouTube ให้เพื่อนๆได้รับซื้อต้นไม้นะครับ ได้ชมต้นไม้สวยๆครับวันนี้ก็มาที่ทรัพย์ทวีพันไม้ครับ ก็เป็นมือใหม่ลุยสวนเฉพาะกิจหลายเทปนะครับ บางทีไม่ค่อยมีเวลามานะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ นี่ก็อันนี้รวงข้าวครับเพื่อนๆผมจำได้ เดี๋ยวเดินไปหาแม่ค้าก่อน ให้แม่ค้า ได้ต้นไม้มาใหม่นะครับ นี่ครับใครที่อยู่แถว อำเภอเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร้านนี้ก็ มีส่งออนไลน์นะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางครับแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้าได้ต้นไม้มาใหม่ไปดูกันหน่อย
มาดูเอาจากต้นไหน
นู่นไปดูไอ้กองนั่นน่ะผมชอบต้นไม้ใหม่ๆ
ต้นไหน กำลังเก็บไปใส่ตรงนู้น
อ๋อกำลังจะจัดนี่
ใช่
โอ้ มีแต่ต้นสวยๆเลย
ค่ะอันนี้ไม้แดดเนาะ
อ๋อ ไม้แดดตอนนี้กำลังมาเลย
ค่ะ
แม่ค้ายกมาให้ดูต้นหนึ่งเนื้อไอ้ต้นเนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้หลิวทอง
ชื่อต้นอะไรแม่ค้า ชื่ออะไรนะ
หลิวทอง
หลิวทอง
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆหลิวทอง
หลิวทอง
ตัวนี้เพิ่งได้มาครั้งแรกมั้ง
ใช่เพราะว่าลูกค้าสั่งมาเยอะ
ตัวนี้เพิ่งนำมาขายครั้งแรกหลิวทองนี่ครับ
หรือจะทำใช่ค่ะ
คือความสวยงามนะครับ
ทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นพุ่มเป็นฟอร์มตอก็ได้อะไรเงี้ยตัดแต่งให้เขา
อ๋อ เหมือนแนวสนเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะมันจะเป็นถ้าตัดแต่งก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ
ไหน อ๋อนั่นน่ะที่แม่ค้าวาง
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงนู้น
มันเป็นนกเลยอ่ะ
เป็นตรงนู้น
นู่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ถ้า
อ๋อนั่นแม่ค้าตัดแต่งเอง
ไม่ที่ร้าน
อ๋อที่ร้าน
มาแล้วก็
นู่นครับเพื่อนๆหลิวทอง
ใช่ ใช่หลิวทอง
นี่เนี่ยเวลาเพื่อนๆมองเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะเด่นกว่าเขาหลิวทองกี่บาทไหมคะ
200
ต้นเนี้ย200 บาท
ค่ะ200
เพื่อนๆนี่ฟอร์มสวยงามมาก
ค่ะ 200
200 บาทเป็นไม้แดดเนาะ
ไม้แดดค่ะอันนี้ไม้แดดหลิวทอง
หลิวทอง นี่ หลิวทอง200 บาทมีกี่กระถางแม่ค้าไปเอามากี่กระถาง
ค่ะ เอามาประมาณ15แต่เมื่อเช้าเขาเอาไปหนึ่งเหลืออยู่ห้าหกหกกระถาง
เนี่ยเอาไปวางไว้
หกเจ็ดแปดเหลือแปดกระถาง
หน้าบ้านสวยเลยเนาะ
ค่ะแต่ไม่รู้
ใบเขาเนี่ยครับเพื่อนๆไหนนี่ครับสวยงามจริงเพื่อนๆนี่
ว่าวางไว้ตรงไหนบ้าง ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นไม้มาใหม่นะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ถ้าใครจะสั่งก็โทรมานะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไปให้แม่ค้าส่งได้หมดเนาะ
ค่ะส่งได้ค่ะส่งได้ส่งได้
ส่งได้หมดมา แม่ค้าวางต้นนี้ก่อน
อ่ะอันนี้วางแล้วก็สนบอมอ่ะสนบอมนี่ก็
มา ต้นนี้ สนอะไรนะ
สนบอมขายดีมากหน้าร้านนะ
สนบอม
ค่ะสนบอม
โอ้ชื่อแปลกมากสนบอมเพื่อนๆ
250
250 บาทนะครับ
250
สนบอมครับเพื่อนๆ250 บาทสวยงามจริง
ไปไวไหม
ไม่ไหวครับไม่รีบเดี๋ยวแม่ค้าจะเหนื่อย
ไม่รีบค่ะค่ะ
วางก่อนไหมครับ สนบอมนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเอาไปวางไว้หน้าบ้านเนาะไหมครับเนาะเอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะครับเนาะ
สนบอม ใช่ ใช่ค่ะเป็นกระถางสีขาวสวยมากใช่ใช่
สวยงามจริงเพื่อนๆนี่ สนบอม210 ใช่ไหม
ค่ะ 250 บาท
ไอ้นี้
หลิวทอง200
200ริ้วทองก็สวยครับเพื่อนๆ
ค่ะ อันนี้เพชรราชารอบที่แล้วหมด
มา
อ่ะอันนี้มาเพิ่มได้มาอีก4กระถางเนาะ
เพชรราชามาใหม่
ค่ะ
กี่บาท
490
490เพชรราชาเพื่อนๆนี่
ค่ะ หายากอ่ะ มีสอง หนึ่งกระถางมีสองต้นอ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ดูครับ สวยงามมาก
ค่ะ
แม่ค้าได้มา
สี่กระถางรอบนี้ได้มามันหายากมากอ่ะได้มาแค่นั้น
สี่กระถางนะ นี่เพิ่งลงมาตั้งแต่ตอนไหนแม่ค้า
เมื่อคืนมาถึงนี่ตอนตีหนึ่งอ่ะ
เมื่อคืนนะครับตอนตีหนึ่ง
เหนื่อย
แม่ค้าเพิ่งเอามาตอนตีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไหนอีกกระถางหนึ่งนี่เหรอ
ใช่มันมีสี่กระถางแหละแต่ไม่รู้ว่ามันวางไว้ตรงไหนบ้างอ่ะ
อ๋อ
ตรงนู้นก็มี
แม่ค้าคือเมื่อคืนมาก็รีบวางเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
410 บาทเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ450
แม่ค้าหยิบมาทีละต้นเลยอันใหม่
อ่ะกวักพระพรหมรอบที่แล้วหมดแล้ว
กวักพระพรหม ต้นนี้ประมาณ70 เซน
สูง สูงอ่ะ
กวักพระพรหมนะครับ
29 290
ต้นนี้290
ใช่290
70 เซนเพื่อนๆ
ค่ะ
กวักพระพรหม
ได้มา10กระถาง
ทำไมเอาต้นใหญ่มาขายเนี่ย
มันไม่มีรถแล้วอ่ะเออแต่แพ็คได้แพ็คได้แพ็คได้
ต้นใหญ่มาก นี่ครับ 290ใช่ไหม
จะแพ็คใช่ค่ะ290
คือต้นสูงมากเลยเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ290
ได้มากี่กระถาง
10
10
จ้ะ
นี่ครับ
ก็มี ไผ่ฟิลิปปินส์
ไผ่ฟิลิปปินส์
ไผ่ ไผ่ฟิลิปปินส์
อันนี้ต่างกับเยเย่ตรงไหนครับ
ต่างกับแย่ๆตรงไหนหรอ ต่างกันยังไงอ่ะ
ต่างตรงไหน
อันนี้แย่ๆเนาะ
ถ้า
เขาบอกว่าอันเนี้ย มันไม่ใช่แย่ๆว่างั้นมันจะเป็นไผ่ญี่ปุ่นแต่ว่าบางคนก็เรียกว่าแย่แย้ถ้า
นั่นแหละครับ
แย่แย้ต้นจริงมันจะเป็นสีเขียวแต่เราของเรามีนะ เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
ค่ะ เขาบอกว่าไผ่ญี่ปุ่นใช่นี่ไผ่ฟิลิปปินส์
อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์ อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์เพื่อนๆเดี๋ยวดูก้านนะครับ
ใช่ อ่ะบางคนก็บอกว่าอ่ะแย่แย้บางคนก็บอกว่าไผ่ญี่ปุ่นแต่ทีนี้ไปเจอของแท้มามันเป็นเขียวไง
มัน นี่ครับ ปกติแย่ๆจะเป็นสีเขียว
ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าก็แย่แย้หรือ
นี่แม่ค้าเพิ่งได้มา
ไผ่ญี่ปุ่นไหมคะเขาบอกว่า
หรือมันแย่ๆกาย
ก็ไม่รู้แต่ของจริงอ่ะได้มาอยู่มีเหลือแค่สี่กระถางนะ
หรือมันเป็นแย่ๆกาย
ไม่ไกลแล้วค่ะน่าจะเป็นชื่ออื่นแหละไม่ใช่แย่แย้
และได้มาในนามอะไร
ได้มาแย่ๆแต่หนูว่าคิดว่าไม่ใช่นะบางคนก็บอกว่าที่แบบรู้จริงก็บอกว่าน่าจะเป็นไผ่ญี่ปุ่นแต่บางคนก็เรียกแย่
ไผ่ญี่ปุ่น บางคนก็เรียกยายแย้
ใช่เพราะว่าลาย
แต่ได้มาในนามยายแย้
ใช่
ปกติยายแย้ใบจะเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆ
ค่ะเขียวมีแต่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
กี่บาทไหมคะต้นนี้
อันนี้250
250 บาทอันนี้ต้องเอายางออกก่อนนะเพื่อนๆเพราะ
ใช่ต้นใหญ่เลยใช่ใช่ ยางดีดออกไปแล้ว
เพิ่งเอามาเมื่อคืน
มา
นี่ครับ
เนาะ
200เท่าไหร่นะ
250
210 บาท
ใช่
สวยงามมากเนาะไหมคะตอนนี้
ดีดตาตัวเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เพิ่ง ต้นไม้เพิ่งลงมาเมื่อคืนครับเพื่อนๆ
ฝนตกก็เลยเอาม้ามาไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ฝนตกตลอด
ฟอร์มสวยงามมากต้นนี้ประมาณ นี่ครับเพื่อนๆ
ค่ะ ทางนี้
200 เท่าไหร่นะ
200 250
250 บาท
ค่ะถ้าไม่ติดว่า
ประมาณ 40 เซน
ใช่ไม่ติดว่าเป็นจริงหรือปลอมแต่ว่าให้มันดูความสวยงามก็ได้
นี่ครับ250 บาทนะครับ
ได้
นะคะลูกค้า
ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะน้องเขาอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
ค่ะอ่ะ
นี่ครับสวยงามมาก
250
นี่ครับเป็นต้นไม้มาใหม่ที่เราจะพาเพื่อนๆมาดู
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกสับปะรดสีเนาะ
เดี๋ยวก่อนเอาไอ้นั่นก่อน
อันไหนอ่ะ
ไอ้ไฟศิลปินนั่นมาบอกราคาก่อน
อ่ะ
ตัวนี้กี่บาท
250เท่ากัน
250 บาทเท่ากัน
เท่ากัน
นี่ครับเพื่อนๆเอาไปสองคนละกระถางเลยเอาไปวางไว้
ค่ะ
คนละฝั่ง อันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวยนะถ้าแตกเป็นฟอร์มกอนี่ก็สวย
ครับผมไอ้ต้นนี้ก็สวยเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันสวยทั้งสอง
ค่ะ
นี่ครับ ราคาเท่ากันนะเพื่อนๆ
เท่ากันเท่ากัน
นี่เป็นต้นไม้ที่แม่ค้าขายดีมากในร้านนี้แม่ค้าก็จะไปเอามาเพิ่มนะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ฝนตกเกือบไม่ทัน
นี่ เพิ่งได้มาเมื่อคืนสดๆร้อนๆยังไม่ได้จัดเลยนะครับ
ตกสวน ค่ะ
เอาผม
อันนี้มา อันนี้มัน
มา เอามาเลยไอ้ต้นมาใหม่ๆครับ
อ่ะสับปะรด150สับปะรดสี
สับปะรดสี
150
150 บาท
ค่ะ150 บาท กิเลนแดงกิเลนชม
อันนี้กิเลนแดงเท่าไหร่
เท่ากัน150 บาท
110 บาทสับปะรดสีครับดอกเขา
ค่ะ ขาวๆนี่ไม่ได้เป็นอะไรนะมันเป็นกระดาษฝนตกเมื่อคืนก็เลยเป็นกระดาษ
อ๋อ ฝนตกเมื่อคืนครับ
ค่ะก็เลยเป็นรอยกระดาษเดี๋ยวรดน้ำใหม่ไม่เป็นละค่ะ
สับปะรดสี นะครับไปขายต้นไม้ก่อนไหม
แล้วช้างแดง
ไปขายต้นไม้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมคุยกันเดี๋ยวก่อน
น้องเขา
เดี๋ยวให้แม่ค้าไปขายต้นไม้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน นี่ครับ นี่ครับโซนนี้นะครับใครที่จะสั่งนะ ต้นนี้ ใต้ใบแน่นอน เป็นว่านเพื่อนๆนี่ ผมว่าคนแก่ชอบแก้ไข้แน่นอนเลยเนี่ยเอาไปต้ม น่าจะใช่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาถามแม่ค้า คือต้นไม้ที่สวยก็ที่เรามองเห็นสะดุดตาก็เป็น นี่แหละครับเพื่อนๆไอ้ต้นแรกที่ผมถาม สวยงามจริงนี่ เอาไปไว้ปลูกไว้นะครับ ไว้หน้าบ้านไว้ในสวนก็ได้ ให้มันแซมขึ้นมาจากต้นไม้มงคลนะครับเขาก็จะดูแบบ ไอ้ต้นนี้ก็จะดูแปลกขึ้นมานะครับ แล้วก็ พวกนี่นะครับ ที่เรายกมาเมื่อกี้2ต้นนะครับ ขายดีที่สุดนะครับ
นี่มาเพิ่ม
อันนั้นมาเพิ่มกี่บาท
35
ชื่ออะไร
วาสนาบารมีเงิน
วาสนาบารมีเงิน350 บาท
ใช่
นี่นะครับ
มุก คลิปที่แล้วขายเกลี้ยง
วาสนาบารมีเงินเพื่อนๆเดี๋ยวให้แม่ค้าขายต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูไอ้ต้นไม้ ผมอ๋อนี่ฝั่งนี้เพื่อนๆนี่อยู่นี่ นี่ ยกดูหน่อยกิ โอ้ นี่ครับ ใบเหมือนมะยมเพื่อนๆ ตัวเนี้ยสวยงามมันเป็นสมุนไพรเพื่อนๆ โอ้ตั้งอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ เดี๋ยวเราถามแม่ค้ากี่บาท นี่มีต้นนี้ด้วย โอ้มีฝั่งนี้ด้วยเพื่อนๆ ไอ้ต้นนี้แปลกจัง นี่ครับ เดี๋ยวมาไล่ดูราคานะครับ เดี๋ยวรอแม่ค้าขายของไป นี่ ไข่มุก เป็นไข่มุกเพื่อนๆ นี่ครับ ไข่มุกไข่มุก ที่เราไปถ่ายตลาดนัดรถไฟนะครับ ที่เพื่อนๆอยากให้ส่งครับสั่งได้นะนี่ครับแม่ค้าเขามีส่ง
เวลามันแตกมา
นี่ครับ เดี๋ยวรอแม่ค้าขายของแป๊บหนึ่ง ลูกค้าเข้ามานะครับ ก็จะมีต้นไม้ อ๋อที่แม่ค้าบอกว่าไอ้ต้นเนี่ยขายดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พอดีแม่ค้าเพิ่งมา ถึงเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อนๆรอแม่ค้า ขายของ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูไอ้ ต้นไม้ที่มาใหม่ครับผมชอบนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนี่ครับ กำลังไม่แกะเลยเพื่อนๆนี่ ส่วนมากแม่ค้าก็จะเอาต้นไม้ที่แม่ค้าขายดีในร้านนี้เอามาขายนะครับเพื่อนๆที่ เพื่อนๆ FC ที่เลือกซื้อกันเยอะๆนะครับ จะเป็นฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นาคราชดำ310 บาท ต้นใหญ่มาก นี่ครับ สับปะรดสีก็ ยังมีอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยต่อ EP ที่2ดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้คุยกับแม่ค้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ เป็นต้นที่เราถ่ายไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจครับอยากแวะมา ซื้อ ที่ร้านก็ได้นะครับอยู่ร้านที่2ครับเยื้อง นี่ครับฝั่งเดียวกับบิ๊กซีอยู่ในตัว อำเภอเมืองนะครับบุรีรัมย์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่เราไปถ่ายมีแค่บุรีรัมย์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูก็ ไม่รู้นะครับว่าไปถ่ายที่ไหนครับเราไปถ่ายแค่บุรีรัมย์นะครับ พอดีเราก็เป็นวันหยุดเราครับก็ส่วนมากก็จะมาถ่ายเฉพาะ วันอาทิตย์นะครับได้มา พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้นะครับแล้วก็เลือกชมต้นไม้ที่ ตามร้านต้นไม้นะครับ ดูต้นไม้เยอะๆนะครับเพื่อนๆจะได้มีความสุขนะครับ เพราะมันสีเขียวดีครับนี่ครับ เวลาเรามีความทุกข์ก็ เดินไปดูต้นไม้ของเรานะครับ ไปนั่งคุยกับต้นไม้ก็ได้ครับมันก็จะมีความสุขไปอีกแบบครับ นี่ครับ
เลือกให้สวย
กวัก
มาใหม่
พระพรหม ต้นใหญ่ๆที่แม่ค้าเลี้ยงไว้ อันนี้กระเป๋าแน่นอนเลย
อลังการเลยนะ บ้านได้
นี่ครับ ก็จะมีฤาษีอะไรมีเยอะนะครับ มีเยอะครับสำหรับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวรอแม่ค้าขายของแป๊บหนึ่งครับ ลูกค้าเข้ามาพอดีตอนที่ เรามาถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาต่อ EP ที่2ครับเดี๋ยวผมจะได้ถาม ให้เพื่อนดูนะครับว่าอยู่ประมาณกี่บาทครับเจอกัน
อย่างเงี้ย
EP ที่2ครับสวัสดีครับ
ใช่กระถางนั่นแหละ